เดี๋ยวกลับไปอยู่เกมเดิม Blockman GO กับมินิเกมที่ไม่ใช่การตีหรือเด็กวอลสักอย่าง วันนี้ก็มาตำรวจจับโจรครับ เกิดมากูบักเลย โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นตำรวจจับโจรครับ เปลี่ยนแนวมั่งไม่เล่นแต่กันเตียง จนกูเบื่อแล้ว เกมนี้ง่ายๆเป็นเกมฝึกฝีมือฟัดพวกจิตใจเร็วซ้ำต่ำช้าที่ชอบปล้นของแถวข้างทาง <coughs> เริ่มมาจะเออไม่อยู่ที่นี่นะจะเราจะอยู่ในคุกเว้ย แล้วเอาปล้นเอาให้นี่ออกจากคุกมา แล้วพอนี่ออกมาปุ๊บจะกลายเป็นโจร แล้วก็จะมีค่าหัวด้วย แล้วมีค่าหัวอยู่ที่หกร้อยถ้ายิ่ง เราก็ทำไงถึงค่าหัวจะขึ้นเหรอ มีดังนี้สามอย่าง ฆ่าตำรวจ ปล้นกล้อง ไอ้กล้องแบบเนี้ย ก็ก็จะเพิ่มครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่นคือออกจากคุกครับ การออกจากคุกนี่เป็นตัวดีอ่ะเพราะจากมันจะบวกแค่สิบ แต่ถ้าฆ่าตำรวจก็บวกยี่สิบยี่สี่สิบเนี่ย แต่ถ้าปล้นก้อนอ่ะ ถ้าปล้น <laughs> ถ้า ปล้นกล่องอ่ะ มันได้สี่สิบ คือมันจะเพิ่มมาสี่สิบ แล้วก็อีกหนึ่งผมก็เล่นมาสักพักนึงละเล่นมาสักวันเดียว เพราะจริงอ่ะผมเป็นคนที่เก่งมากเกมพวกแนวเนี้ย ฝึกมาครั้งครับ แต่เพิ่งสร้างทำใหม่ไงเลยกับว่าจะเล่นอีกครั้งหน่อย ว่าคนคนมันก็คำพูดกูอะ เฮ้ยพูดติดติดขัดขัด แล้วก็ไอ้ไอ้ด้านเนี้ยมันจะมีที่ปล้นอยู่สี่ที่ครับ คือตรงนี้ครับ ตรงที่ผมอยู่ ตรงนี้ ตรงนี้ มันดูไหมตรงเนี้ย ใกล้ๆกับสระน้ำอ่ะ มันน่าจะไม่รู้ เดี๋ยวจะพาไปดูกัน อันเนี้ยคือที่ ที่สองนะ เพราะที่แรกคือ โรงพยาบาลที่ผมเพิ่งพามาเมื่อกี้ ที่สองนี่คือธนาคารครับ แล้วก็ปัจจัยการปล้นอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากนะ ต้องมีบล็อกทราย ไอ้บล็อกทรายหาได้ยังไง มันต้องมันต้องเริ่มไปอยู่ที่คุกครับ งั้นขอตัดคลิปไปต่อกันครับ โอเค <coughs> เมื่อกี้ไปทำตัวมานิดหนึ่ง บล็อกทรายมันหาได้จากที่คุกครับ นั่นคือเราต้องไปซื้อพวกครับ โดยการเก็บสมุดในคุก แล้วเอาไปแลกกับไอ้นี้ โรงอาหาร แล้วได้พวกมาไปขุดไปขุดทราย มันจะมีทรายขุดหยุด เดี๋ยวค่อยให้ไปดู นั่นคือผมจะฆ่าตัวตายแล้วเกิดใหม่ครับ เพราะจะฆ่าหัวตัวนี้มันเจ็ดร้อยแล้ว เจ็ดร้อยนี่ไม่ มันนี่มันเยอะนะครับ เจ็ดร้อยถ้าแปลเป็นตังค์เท่าไหร่วะ ถ้าจะหมดค่าแล้วอะ แล้วก็สับตำรวจวิธีได้ตังค์เขามี กี่วิธีวะ ขอนึกก่อน สองวิธีเออ มีดังนี้คือ อันนี้ อะไรวะเราอันนี้ใครว่าเงินเงินได้จากการทำงานอะ นั่นคือเมื่อทำงานครบเวลาปุ๊บมาได้ตังค์มา ยิ่ง แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือฆ่าโจร วิธีนี้วิธีมหันตภัย พอตำรวจเวลาเกิดมาเขาจะมีปืนไง แล้วก็จุดที่สามคือจุดนี้ครับร้านเกม ถูกป่าวะ ใช่ วิธีเข้าไอ้ตรงเนี้ยมันมีง่ายครับคือต้องบักเข้าไป ต้องมองด้วย เออเปิดแล้วด้วย แนะนำห้ามเข้าไปลึกครับพอเข้าไปลึกแล้วมันปิดได้นะ เอาแค่ตรงที่ เปิดได้เปิดกล่องได้พอ ตอนเนี้ย มันมีสองที่เนี้ย แล้วก็เมื่อเวลาตายก็ ค่าหัวของเรามันก็จะแบบได้กับตำรวจคนนั้นไป แล้วก็ตำรวจมันจะมีค่าที่อยู่ค่าความดี ไอ้ค่าเนี้ยแบบมันแบบได้มาจากการ ทำดีแบบฆ่าโจร มันก็แบบจะเป็นเมื่อแบบ เมื่อเป็นยศอะ ยิ่งฆ่าโจรเยอะปุ๊บก็ยศก็ขึ้นขึ้นขึ้น อยากเรียกว่าฆ่าดีกว่าตรงนี้เอาเบิดยักษ์มาเอาปืนแทรกกระบาล แล้วก็เอาพวงกุญแจฟาด บอขา โอเคเดี๋ยวใช้วิชาเดอะแฟตไปที่ต่อไปกันครับ กดผิด กูชอบกดผิดเป็นเหี้ยวะ โอเคงั้นตัดไปกันครับ นี่ครับคุกแล้วก็มันจะมีรถตำรวจรถตำรวจเนี่ยขับได้ทุกคนครับ แล้วก็มีมีการซื้อรถด้วยนะ รถคันนี้ผมซื้อมาเอง ที่ที่สี่นั่นคือที่สุดท้ายครับธนาคาร เฮ้ยเจอตำรวจว่ะ มาดิได้จริงก็มายิงกูนี่ มองป้งระเบิดจัดหน้า เราต้องไปปล้นธนาคารครับธนาคารนี้มันเป็นจุดแหล่งรวมของดีนะเนี่ย อืม แล้วก็ลืมบอกวิธีได้ตังค์ของโจรไป นั่นคือการปล้นธนาคาร แล้วก็เอาตังค์ไปขาย สองวิธีเหมือนกันเหมือนกับของตำรวจ แต่ตำรวจได้ง่ายว่าแต่ได้น้อยกว่า ไอ้คือโจรได้ตังค์ยากกว่า แต่ได้ทีได้เยอะกว่า ต้องเก็บมือว่ะ เนี่ยเตือนสองทำบัตรทุกอย่างการเก็บไป แต่ตอนนั้นมันกระโดดยากผมไม่แบบไม่กระโดด บักแม่งเลย แล้วก็ขออภัยคำไม่สุภาพ พอปล้นเสร็จปุ๊บเดียวแบบฆ่าตัวตายแล้วก็ไปเกิดใหม่ โอเค เดี๋ยวขอไปขายก่อนดีกว่า ก็ฆ่าตัวตายต้องเอาของไปเก็บด้วยไม่งั้นเดี๋ยวแบบเสียดาย ซื้อมาแพง นี่เดี๋ยวไปกันนะครับ คือ เดี๋ยววับไปตรงจุดที่เราต้องไปกัน โอเคมาถึงไปที่เรียบร้อยครับนั่นคือแหล่งรวมโจรครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรอ่านไม่ออกแต่ขอเรียกว่าแหล่งรวมโจรแล้วกัน คือตรงนี้เป็นแบบที่ขายของของโจรครับ ตอนแรกบ้านมันเป็นซ้ายออกแต่คราวนี้มีไอ้พวกแบบไอ้พวกแม่งมาขุดปื๊ด นี่คือของที่สะสมมา ที่เราจะเก็บไปก่อน โหของโคตรเยอะ จุดเก็บ ใส่ จะทอก่อนด้วย จะทอก่อนเพชรก่อนใส่ ที่เหลือเดี๋ยวผมฆ่าตาย มันมีปีกเติมด้วยว่ะ นี่ครับเราก็ขายตรงนี้ครับเห็นป่ะมันจะมีที่ขายอยู่ เนาะได้ตังค์ได้เยอะเพื่อมันได้ง่าย มันนี่มันไม่ได้ง่ายมันได้เยอะ โอเคเดี๋ยวไปดูค่าหัวกันเก้าร้อยถ้าแปลเป็นตังค์ที่สมูลค่านะมันได้เท่านี้ครับ สองพัน แปดร้อยแล้วผมเป็นที่หนึ่งห้องเซิร์ฟตอนนี้คุณจะฆ่าตัวตาย โอเคงั้นตัดไปตอนนี้ฆ่าตัวตายสำเร็จแล้วกัน พอใช้เวลาสักพักหนึ่ง โอเคเลยก็ฆ่าตัวตายใกล้เสร็จแล้วครับครั้งท้ายมั้ง โอเคเราก็ตายครับเราก็จะไปเกิดใหม่ นี่ปะมันจะเกิดใหม่เจ้าคุกนี้ครับ แล้วก็ที่ซื้อของก็ซื้อตรงนี้ครับ ใช่ป่ะมันจะมีพวกขายอยู่ เนี่ยสิบสมุด แล้วสมุดก็หาได้จากการเดินไปเก็บครับ เฮ้ไอ้ตำรวจรอแป๊บหนึ่งค่อยกูสอบคนอื่นเสร็จก่อน เดี๋ยวมึงมาเคลียร์กูคลิปหน้า ก็จะมาส่องให้ครบสิบสมุดแล้วกัน เนี่ยแบบเดินเก็บแบบนั้นเดี๋ยวก็ได้ มามันได้ทีละสองเล่มครับ โอเคเก็บก็ฝึกไม่ทันแล้วก็มีเวลาหายด้วยนะ สักประมาณห้าวิได้มั้ง ไม่ถึงมั้งอาจจะหกวิเจ็ดวิ ใช่ปะ แล้วคลิปหน้าจะส่องเรื่องการเป็นตำรวจด้วยดีว่า เพราะส่องเรื่องการเป็นโจรอย่างเดียวมันไม่ถูกต้องส่องตำรวจด้วย กินอันนี้ก่อนสตรอเบอรี่ โอเคครบสิบเล่มแล้วใช่ไหม เราก็แป๊บไปที่เดิมเลย โหยตำรวจคนนี้มันใจเร็วซ้ำซ้ำช้าซะเกิน เดี๋ยวกูจะเคลียร์พวกมึงเอง นี่ครับเราก็เดินกลับมาครับวิ่งกลับมาวิ่งกลับมาแลกพวก เราก็ได้พวกมันอุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยเอ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยตำรวจคนนี้มันเร่งแรง ใส่เกียร์ดิครับใส่เกียร์ เนี่ยพอได้พวกมาไหมไงต่อ <coughs> ไอการขุดทรายมีสองจุดครับ แล้วก็พวกมันล็อกไว้แค่ขุดทรายครับมีคือจุดนี้จุดหนึ่ง จุดนี้ใช่เปล่าจุดนี้ แล้วก็จุดนั้นอีกจุดหนึ่งจุดนู้น วิธีออกไปนั่นคือขุดตรงนี้ครับขุดเสร็จปุ๊บมันก็จะ หนีได้ครับแต่พอพอออกจากคุกปุ๊บเราจะเราจะมีค่าหัวขึ้นแล้ว งั้นรู้สึกว่า คลิปนี้ตอนนี้ก็ขอจบจะเพียงเท่านี้กันใส่เกียร์แมวเลยจ้าโอ้โหวิ่งช้า บายบายเพื่อนกูไปก่อนแล้ว บายบายโอ้ยกดผิด จบคลิปจริงๆแล้วแล้วก็คนที่ดูคลิปนี้อยู่ <coughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บายบาย